มายากลเคาะบอลหรือ Crash Thru นะครับ เล่นได้หลายแบบด้วยกันนะครับ วิธีแรกผมแนะนำก็คือนะครับ ให้เราเอากล่องพลาสติกใสเนี่ยนะครับ ส่งให้ผู้ชมตรวจสอบ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้เลยครับ แล้วเรารับกล่องคืนกลับมา จากนั้นเราส่งลูกบอลนะครับ สีแดงให้ผู้ชมตรวจ ในขณะที่ผู้ชมกำลังก้มลงดูและตรวจสอบลูกบอลอยู่ แล้วขณะที่เรารับกล่องพลาสติกใสกลับคืนมานะครับ ให้เราจับฝาไว้นะครับ เอามือหงายขึ้นแบบนี้นะครับ จับฝาเล็กน้อยนะครับ ยกฝาขึ้นนิดนึงแล้วเวลาพลิกดึงมือกลับนะครับ ให้หมุนกล่องนะครับ ฝามันจะปิดไปอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวลองดูด้านข้างนะครับ รับกล่องมาจากผู้ชม ยกฝาเลื่อนพลิกกลับ ฝากล่องมันจะหันเข้าด้านหลังเรานะครับ แบบนี้นะครับ ยกขึ้น นิดนึงหมุน รับมาจากผู้ชมนะฮะฝาปิดอยู่นะครับ ยกฝาขึ้นเล็กน้อย พลิกข้อมือนิดนึง รูกล่องมันจะอยู่ด้านหลัง ยกขึ้นเลื่อนกลับมานะรูก็อยู่ด้านหลังเราครับ จากนั้นใช้ยางรัดรัดไว้ครับ แบบนี้นะครับ รับลูกบอลกลับมาจากผู้ชม เสร็จแล้วบอกผู้ชมว่าผมจะเอาลูกบอลใส่เข้าไปในกล่องนะครับ ถือแบบนี้นะครับ นิ้วโป้งอยู่ด้านบน นิ้วชี้นิ้วกลางอยู่ด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม พอเลื่อนมือลงนะครับ ให้พลิกข้อมือแบบนี้ครับ เอียงเอาด้านหลังกล่องลงไปที่ลูกบอลแล้วกดลงไปนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม จะเหมือนลูกบอลทะลุเข้าไปในกล่องได้นะครับ เราก็เขย่าได้ เพราะว่าข้างหลังตัวหนังยางมันก็จะล็อกไม่ให้ลูกบอลหล่นลงไป วิธีเปิดกล่องนะครับ ดึงหนังยางออก ดึงหนังยางออก ใช้มือนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับในแนวนอนแบบนี้ครับ นิ้วกลางอยู่ด้านละด้านล่างตรงมุมกล่องครับ เปิดฝาแบบนี้นะครับ อย่าเปิดแบบนี้นะครับ เปิดแบบนี้ให้นิ้วโป้งอยู่ฝั่งนี้ ดูมือให้ถูกนะครับ จับแบบนี้เราเปิดไม่ได้นะครับ ผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่ใช่ฝากล่อง เราต้องจับแบบนี้นะครับ แล้วเคลื่อนมือเล็กน้อยนะครับ พลิกแล้วเปิดให้ผู้ชมดู นี่นะครับ ให้เราเปิดฝาหมุนนิ้ว พลิกขึ้นมา แล้วเปิดแบบนี้ครับ พอเราเล่นแบบเร็วๆนะฮะหนึ่งสองสามเราฝาเราปิดอยู่แบบนี้นะครับ เลื่อนไปข้างหน้าปึ๊บ เห็นไหมครับก็เหมือนกับว่าเราเปิดออกมาจากด้านบนกล่อง นี่นะลูกบอลมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ จับแบบนี้หนึ่งสองสามขยับช้าๆปึ๊บเอียงกล่องเข้าไปหาผู้ชม ปิดไว้แล้วก็เปิด แล้วก็เทลูกบอลออกมา ให้ผู้ชมตรวจสอบ เวลาเล่นแบบเร็วก็คือแบบนี้ฮะหนึ่งสองสามปึ๊บ เทออกมา นี่นะครับ คือวิธีแรกที่เราเล่นสดแบบไม่ต้องใช้ผ้าคลุมนะครับ วิธีที่สองวิธีต่อมาก็คือเล่นคล้ายๆกันนะครับ ให้ผู้ชมตรวจ สอบกล่องได้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเรารับกลับคืนมานะครับ ให้เราปิดฝากล่อง นะครับ ให้ผู้ชมตรวจสอบแบบนี้นะครับ เรารับกลับคืนมา เรายกแบบนี้เลยครับ ยกฝาแบบนี้แล้วเลื่อนพลิกคว่ำกล่องลงด้านล่างเลยครับ ตอนนี้ ตัวรูมันจะอยู่ด้านล่าง เราจะปิดตรงก้นกล่องแทนนะครับ ผู้ชมก็ตรวจลูกบอลนะ เราก็ล็อกหนังยางแบบนี้ครับ นะครับ ทุกมุมนะครับ ก็ได้ดูเผินๆก็ดูเหมือนก้นกล่องครับ เสร็จแล้วเราก็เอากล่องวางไว้ตอนแรกนะครับ มัดหนังยางกล่องเรียบร้อยปิดฝาเรียบร้อยแต่ปิดให้ไอ้ก้นกล่องอยู่ด้านบนไอ้รูปากกล่องอยู่ด้านล่างแทน นะครับ วางไป เสร็จแล้วใช้ผ้าคลุม คราวนี้จะเอาลูกบอลวางไว้บน กล่อง ซึ่งผู้ชมคิดว่าเราจะวางลักษณะนี้นะครับ แต่ความจริงก่อนที่เราจะวางให้เราพลิกกล่องกลับด้านครับ แล้ววาง นะฮะ สมมติผ้ายังไม่ได้คลุมนะครับ จะเอาลูกบอลวางนะครับ ให้พลิกกล่องกลับด้านเอาด้านล่างขึ้นมา แล้วลูกบอลวางข้างบนนะครับ ซึ่งอยู่ใต้ผ้าผู้ชมก็จะมองไม่เห็น มันก็จะนูนขึ้นมาเหมือนกับว่าวางอยู่บนปากกล่องครับ เราก็ใช้มือนะครับ ดึงผ้าเพื่อกดให้ลูกบอล ทะลุลงไปนะครับปุ๊บในกล่องได้ เปิดผ้าขึ้นมา หยิบกล่องขึ้นมา เห็นไหม ผ้าคลุมอยู่นะครับ หยิบกล่องขึ้นมา หยิบตรงก้นกล่องนะครับ ดึงผ้าออกพลิกหงายกลับ นะเขย่าบอลก็จะไม่หล่น เหมือนกับว่ามันอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วครับ ฝาก็ยังปิดอยู่นะครับ ใต้ผ้า จากนั้นเราก็ เอาหนังยางออกปกติครับ เหมือนว่ามันยังอยู่ในกล่องอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแบบนี้นะครับ ปากกล่องมันอยู่ด้านล่าง เวลาเราจะเท เราเปิดฝากล่องออกนะครับ แล้วเทลูกบอลกลิ้งออกมาครับ ก็คือพลิกตัวกล่องนี้กลับนั่นเอง อย่างนี้นะครับ ฝาปิดอยู่ตรงก้น พอเราเปิดฝาออกมานะครับปึ๊บ กำลังจะพลิกกล่องแบบนี้เพื่อจะกลิ้งลูกบอลออกมา ให้เราพลิกหมุนไปอีกรอบหนึ่งนะครับปึ๊บ เป็นด้านนี้แทน เวลาเราเล่นต่อเนื่องแบบเร็วๆนะครับ ผู้ชมจะไม่ทันสังเกตเห็นว่าเราเราเทยังไงนะครับนี่สมมติเราเปิดฝาขึ้นมาปุ๊บนะครับ ครับ ก็จะเทออกมาลักษณะนี้ ส่งตรวจสอบได้เลยครับ อ่าปิดฝากล่องแบบนี้นะครับ เปิดฝาออกนะฮะ อยู่นี้ เปิดฝาออกต้องเปิดแล้วพร้อมกับเอียงกล่องพร้อมจะเทเลยนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับปึ๊บ ให้มันกลิ้งออกมา ลูกบอลใส่ ปิดฝา ส่งให้ผู้ชมตรวจก็จบการแสดงเท่านี้ครับ ก็มีสองวิธีนะครับ ลองฝึกว่าวิธีไหนที่ที่ถนัดก็เล่นแบบนั้น หรือไม่ถ้าเราไม่เล่นบนโต๊ะนะครับ เล่นมือเปล่าก็ได้แบบนี้ครับ ให้ผู้ชมตรวจกล่องนะครับ ปิดฝาไว้ส่งกลับมาให้เรานะครับ ยกฝาขึ้นเล็กน้อยพลิกเอียงกลับนะฮะ แบบวิธีแรกเลย รับกล่องกลับคืน เปิดฝาหมุน ให้รูด้านล่างเข้ามาหาตัวเรานะครับ ใช้ยางรัดรัดปึ๊บ ปึ๊บ ให้ผู้ชมตรวจลูกบอล หยิบลูกบอลนะครับ กลับมานะครับ ถือกล่องไว้มือขวา ถือลูกบอลไว้มือซ้ายนะครับ ตบเข้าหากันนะหนึ่งสองสามพอตบปุ๊บ ให้เอาเอียงกล่องด้านนี้นะครับ พลิกมาอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ พลิกแบบนี้ แล้วดันทะลุเข้าแบบนี้ครับ แต่เราตบเร็วนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูใหม่ เอาลูกบอลออกมาก่อน กล่องมันถูกล็อกอยู่แบบนี้ครับ ไปหนึ่งสองสามตบเข้าไปในกล่องเลยครับ ตบเข้าไปในกล่องแล้วก็เอาหนังยางออกเหมือนเดิมนะครับ เวลาจะเปิดฝากล่องก็หมุนกล่อง เปิดช้าๆ วิธีหมุนเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะว่ารูกล่องมันอยู่ด้านล่าง ด้านหลังเรา ด้านหลังของผู้ชม เวลาเราเปิดปุ๊บ เราก็ต้องพลิกขึ้นมาทันทีเลยฮะ ใช้นิ้ว ใช้เหมือนล้อรถอะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ย เหมือนทำเป็นแกนให้มันหมุนได้อะ แล้วใช้นิ้วกลางเขี่ยให้มันหมุนแบบนี้ครับ นิดเดียวแค่เนี้ย เวลาเราขยับมือปุ๊บ เราก็ปิดฝา ดูเหมือนธรรมชาติมาก เหมือนกับเราเปิดฝาจากข้างบนนะ อันนี้ก็สามวิธีแล้วครับ เคาะบนโต๊ะ ตบจากมือ เอาผ้าคลุม แล้วกดลงไปก็ได้ แล้วแต่จะเล่นนะครับ นี่คือ Crash Thru ครับผมเคาะบอลครับ